Everybody get your fucking hands up.
ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง Ccx สองศูนย์สองหนึ่ง แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการทำ ฟาร์มปลานะครับผมอืมโอเค ไปกลับมาเรื่องเดิมดีกว่า เนี่ยชื่อ map ยังฟิตฟาร์ม พี่ผมเขียนถูกผมพิมพ์ถูกไหม โอเคไม่สนใจชื่อ map โอเค ซึ่งอุปกรณ์ก็จะอยู่ในกล่องนะครับผม นี่ นี่แหละผมผมเตรียมเมื่อกี้ผมเตรียม ก็จะมีอืม พลั่ว pickaxe ลาวา น้ำ ไอ texture ภาษาไทยนี้ไอ resource pack ภาษาไทยนี้ยังไอ ผมยังแบบ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ ยังเหมือนเดิมเลยยังใช้เหมือนเดิม ค่อยเปลี่ยน อ่ะแล้วก็มีลาวา มีถังน้ำมีหิน มีบล็อก ใช้บล็อกอะไรก็ได้มี slab slab ใช้ บล็อกอะไรก็ได้มี ไอ trapdoor มีถังน้ำ ที่ตักปลามาแล้ว มีป้าย แค่นี้ แล้วก็รางแล้วก็ ท่อรับไอ้แล้วก็ไอ้อะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ dropper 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 นี่ก็เป็น รถไฟ dropper อันนี้หีบใส่ใส่ภาษาอังกฤษเอา เดี๋ยวมันใส่ภาษาไทยแล้วมันอ่านยาก โอเคมา ก่อนแรกไอ้ขุดสามบล็อกก่อน คล้ายๆผมลืมไอ้บันไดนะ แต่บันไดก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ พอขุดมาได้ประมาณสามบล็อกแล้วก็ ก่อนแรกให้วางกล่องก่อน แล้วก็ทำที่แล้วก็ทำทางขึ้นด้วยบันไดหรือ แบบนี้ก็ได้ พอทำทางขึ้นเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็วาง dropper ต่อไปก็ขุดตรงนี้มาประมาณ สองบล็อก วางรางรถไฟแบบนี้ ก่อนแรกวางข้างบนแล้วก็มาวางแบบนี้ แล้วก็วาง dropper วางรถไฟ วางรางรถไฟ dropper แล้วก็ขุดรางออก ตรงนี้จะแปะบล็อกอะไรก็ได้ส่วนผมจะแปะเป็นบล็อกหิน แล้วก็วางป้ายตรงรางรถไฟจะเห็นไอ้ตรงขีดบล็อกของผมนะ ถึงจะมาสอนทำแบบนี้ กดตรงนี้ อืม แล้วก็มาวางตรงนี้ ปึ๊บ ได้ละ ต่อไปก็แค่วางลาวาตรงนี้นะครับผมก็คือบนรถไฟ อย่าไปว่าอย่ามาวางตรงนี้ อย่ามาอย่าอย่ามาวางแถวตรงนี้ ให้วางข้างบน นี่ได้แล้ว ต่อไปก็มาตรงนี้บ้าง ก่อนแรกให้วางข้างบนประมาณสองบล็อก ตรงนี้อะไรก็ได้เนี่ย หนึ่ง สอง เป็นแนวนอน สองบล็อก แล้วก็บล็อกหินตรงนี้ วาง trapdoor ทั้งสี่มุม ทำไมผมลืมขวานเนี่ย โอเคไม่เป็นไร วางแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับผม ขี้เกียจแก่ละ ไป พอวางแบบนี้เสร็จแล้วก็ขุดหิน ขุดบล็อก แล้วมันจะกันน้ำเด็ก มันจะกันน้ำนี้ก็เอากล่อง แล้วก็วางป้าย ทั้งหมด น่าจะสามด้าน เออสามด้านแหละ แล้วก็ทำการวางน้ำ ผมคิดถูกแล้วจริงๆทำแบบนี้ <laughs> แล้วก็ก่อนแรกวางน้ำตรงนี้ให้กดชิป ระวางตรงกล่อง ระวางน้ำตรงกล่อง แล้วก็วางปลาตรงนี้ ตรงบล็อกว่างๆ แค่นี้เสร็จ แล้วก็ถ้าจะตก ถ้าจะตกแต่งด้วยบล็อกสแลบก็ได้นะ แบบเอาไว้กันฝนก็ได้ แบบนี้ นี่ ทำเป็นหลังคา ที่ผมเอาสแลบมาเพราะไอ้อันนี้ก็คือเอาไว้กัน ไว้ตกแต่งนั่นแหละ จะใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ เดี๋ยวผมแนะนำให้ใช้ กันแฟนทอม กันแฟนทอมบินโฉบลงลาวาตายแบบนี้ เออโอเค ทีนี้มาลองดีกว่า มันจะเป็นยังไง ซึ่งก็ลองดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ให้เอาเบ็ดตกปลามาให้คุณดู แล้วก็เบี่ยงเบ็ด มาดูนะผมผมจะได้อะไร ผมได้ปลา มันมีโอกาสได้พวกพวกคานู ได้พวก enchant อะไรนะครับผม ซึ่งผมก็เคยได้ฮานูกับ name tag มาแล้ว แต่ถ้าอยากรู้ว่าเอาปลามาทำไมโดยไม่มี name tag ผมก็เพิ่งรู้ แต่ก็ จะใส่ name tag ก็ได้หรือไม่ใส่ name tag ก็ได้นะครับผม อืม เพราะผมเคยลองแล้วปลาปลามันไม่หาย ปลามันไม่หาย อืม แต่มันจะทำให้ เราตกปลามันเร็วขึ้นแบบนี้ อย่าเพิ่งไปตกไอ้ตกปลานะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ สร้างฟาร์มปลาอีกแล้ว ไป